ที่การฟื้นฟูอ่าวพร้าวบนเกาะเสม็ดนะครับเกิดขึ้นไปพร้อมๆกับการหาทางเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นคนกลางในการประสานงานและตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถึงวันที่ 10 สิงหาคมจะมีการทำความสะอาดครั้งใหญ่ก่อนกำหนดวันเปิดให้บริการแก่นักท่องเที่ยวหลังปิดอ่าวเพื่อขจัดคราบน้ำมันมานานกว่า 1 สัปดาห์ การฟื้นฟูสภาพแวดล้อมบริเวณอ่าวพร้าวหลังเกิดเหตุเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับสามารถทำความสะอาดบริเวณชายหาดใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ววันพรุ่งนี้อนุกรรมการฟื้นฟูและประเมินค่าความเสียหายก็จะพาสื่อมวลชนลงพื้นที่ร่วมกับผู้ประกอบการที่อ่าวพร้าวเพื่อเก็บรวบรวมความเสียหายที่เกิดขึ้น นายสรศักดิ์แสนสมบัติเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำ คาดว่าจะทราบกำหนดการเปิดให้บริการอ่าวพร้าวได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันพรุ่งนี้โดยข้อกังวลเกี่ยวกับคุณภาพน้ำทะเลนางรัตนามั่นประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งจังหวัดระยองได้ตรวจสอบแล้วนะครับมีคุณภาพดีรวมทั้งสัตว์น้ำที่จับได้บริเวณชายฝั่งจังหวัดระยองตรวจพบปริมาณสารโลหะหนักและเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยอีกขออภัยครับไม่ตรวจพบปริมาณสารโลหะหนักนะครับและเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยอีกนายปราณปีพหิทธานุกรประธานกรรมการปตท.ได้สั่งยกเลิกการใช้ท่ออ่อนยี่ห้อที่เกิดปัญหาน้ำมันรั่วไหลแล้วโดยระหว่างการรอสั่งซื้อจะเปลี่ยนท่อโดยจะใช้เรือเล็กขนน้ำมันเข้ามาที่โรงกลั่นแทนส่วนการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบในสัปดาห์นี้นายพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจะหารือกับรัฐมนตรีว่าการ พลังงานนะครับเพื่อที่จะพูดคุยกับกลุ่มชาวบ้านอ่าวพร้าวโดยจะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นคนกลางประสานพิจารณาค่าเสียหายอย่างเป็นธรรมและให้ทาง PTTGC จ่ายเงินเยียวยาค่าเสียหายทันที ขณะที่ 8 องค์กรภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดระยองขอให้ปตท.และรัฐบาลตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อประเมินความเสียหายทั้งทางตรงและทางอ้อมเพื่อเป็นการฟื้นฟูเยียวยาให้กับภาคประชาชนโดยให้ภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยครับ